สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD พอดแคสต์ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel Bank DekD วันนี้เรายังอยู่ Bank DekD พอดแคสต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่ง คือวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี คือวันบริจาคโลหิตโลก อะไรคือวันบริจาคโลหิตโลก ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันบริจาคโลหิตโลกกันดีกว่าครับ วันที่ 14 มิถุนายนของทุกปีกำหนดให้เป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก เพื่อเป็นการรำลึกและขอบคุณผู้บริจาคโลหิต และเพื่อเป็นการรำลึกถึงดร.คาร์ล แลนสไตเนอร์ ชาวออสเตรียอเมริกาที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปีค.ศ. 1868 ถึง 1943 ในจักรวรรดิออสเตรียฮังการี เป็นผู้ค้นพบหมู่โลหิตระบบ ABO เป็นครั้งแรก ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่องานบริการโลหิตของโลก จนได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยา หรือแพทยศาสตร์ ในปีค.ศ. 1930 อีกทั้งยังพบว่าการถ่ายเลือดให้กับผู้ที่มีหมู่เลือดเดียวกัน ไม่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดถูกทำลาย การค้นพบเหล่านี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการต่อยอดในวงการแพทย์จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อให้ชาวโลกตระหนักและเห็นความสำคัญของการบริจาคโลหิต พร้อมกับเพื่อแสดงความขอบคุณต่อผู้บริจาคโลหิต องค์การอนามัยโลก WHO สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดง ระหว่างประเทศ IFRC สหพันธ์ผู้บริจาคโลหิตระหว่างประเทศ FIODS และสมาคมบริการโลหิตระหว่างประเทศ ISBT จึงได้ขอความร่วมมือให้สภากาชาดทั่วโลกจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทั่วโลก และส่งเสริมงานบริการโลหิตให้เป็นที่แพร่หลายในวันผู้บริจาคโลหิตโลกทุกวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี ในประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2547 ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 19 วันผู้บริจาคโลหิตโลกปี 2566 ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้สโลแกน Give Blood Give Plasma Share Life Share Often ให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ เพื่อสร้างความตระหนักถึงการบริจาคโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอปลอดภัยสำหรับรักษาผู้ป่วย และเป็นการบริจาคอย่างยั่งยืน สำหรับระบบหมู่เลือด ABO นั้น ใช้ในการแสดงถึงการมีอยู่ของแอนติเจน หรือสารก่อภูมิต้านทานที่อยู่บริเวณผิวของเม็ดเลือดแดง A และ B ว่ามีอยู่เพียงชนิดเดียว มีเป็นทั้งคู่ หรือไม่มีเลยบนเม็ดเลือดแดง และแอนติบอดีหรือสารภูมิต้านทานที่อยู่ในน้ำเหลืองหรือพลาสมาซึ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ 1. ถ้าหากว่ามีแอนติเจน A และมีแอนติบอดี B จะเป็นหมู่เลือด A ซึ่งสามารถบริจาคเลือดให้กับหมู่เลือด A และ AB และสามารถรับเลือดจากหมู่เลือด A และ O 2. ถ้ามีแอนติเจน B และแอนติบอดี A จะเป็นหมู่เลือด B ซึ่งสามารถบริจาคเลือดให้กับหมู่ B และ AB และสามารถรับเลือดจากหมู่เลือด B และ O 3. ถ้าหากว่ามีแอนติเจน A และแอนติเจน B แต่ไม่มีแอนติบอดี A และ B จะเป็นหมู่เลือด AB ซึ่งสามารถบริจาคให้กับหมู่เลือดได้แค่ AB เท่านั้น และสามารถรับเลือดจากทุกหมู่เลือดทั้ง A B AB และ O 4. ถ้าไม่มีแอนติเจนทั้ง A และแอนติเจน B แต่มีแอนติบอดี A และ B จะเป็นหมู่เลือด O ซึ่งสามารถบริจาคเลือดให้ได้ทุกหมู่เลือด คือ A B AB และ O แต่สามารถรับเลือดได้เพียงแค่หมู่เลือดเดียวเท่านั้น คือหมู่เลือด O ระบบหมู่เลือดนั้นมีความสำคัญที่สุดในการถ่ายเลือดในปัจจุบัน การถ่ายเลือดที่เป็นคู่ไม่สมกัน ซึ่งถือได้ว่าเกิดขึ้นยากมากในการแพทย์แผนปัจจุบัน อาจนำไปสู่ปฏิกิริยาโต้ตอบกลับของร่างกาย ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ หรืออาจเกิดการต่อต้านอวัยวะใหม่ในการปลูกถ่ายอวัยวะ สำหรับใครที่เตรียมตัวจะไปบริจาคเลือดนั้น ก่อนไปบริจาคเลือดควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ และงดรับประทานยาปฏิชีวนะใดๆ รวมถึงยาแก้อักเสบอย่างน้อย 7 วันก่อนบริจาคเลือด และหลีกเลี่ยงอาหารมันๆภายใน 6 ชั่วโมงก่อนบริจาคเลือด และก่อนการเจาะเลือดนั้นให้ดื่มน้ำอย่างน้อย 3-4 แก้ว เพื่อลดการเป็นลมระหว่างการบริจาคเลือด และงดสูบบุหรี่เพื่อให้ปอดฟอกเลือดได้ดี เตรียมสวมเสื้อผ้าที่พับแขนเสื้อได้ง่ายๆ ขณะบริจาคเลือด เลือกแขนข้างที่ไม่มีรอยแผลหรือผื่นคัน ไม่ควรเคี้ยวหมากฝรั่ง และอมลูกอมขณะบริจาคเลือด และควรจะบีบลูกยางอย่างสม่ำเสมอ หากระหว่างบริจาคเลือดนั้นมีอาการชา วิงเวียน เจ็บผิดปกติ ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รับทราบ และอย่าเพิ่งลุกจากเตียง ให้นอนพัก 5-10 นาทีหลังจากบริจาคเลือด ให้รับประทานอาหารว่างที่จัดไว้ให้บริการ นั่งพัก 15 นาที และดื่มน้ำมากกว่าปกติ 1 วันหลังบริจาคเลือด และหลีกเลี่ยงการขึ้นลงลิฟต์บันไดเลื่อน ซึ่งอาจทำให้เกิดการเป็นลมได้ หลีกเลี่ยงการปีนป่ายที่สูง และรับประทานธาตุเหล็กวันละ 1 เม็ดจนหมด เพื่อชดเชยธาตุเหล็กที่สูญเสียไปหลังจากการบริจาคเลือด และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของทั้งหมดในวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี คือวันผู้บริจาคโลหิตโลก ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันผู้บริจาคโลหิตโลกด้วยนะครับ และถ้าหากว่าวันนี้ใครอยากจะไปบริจาคเลือด เตรียมตัวให้ดีๆระวังเป็นลม และขอให้เลือดของคุณเป็นเลือดที่มีประโยชน์กับมวลมนุษยชาติต่อไป ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ต่อไป และพบกันใน EP หน้า EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรน่าสนใจ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ